สวัสดีค่ะทัวร์เข้ามาแล้วนะคะทัวร์มาแล้วนะคะนี่ เอฟ ซี นะคะ อืม เต็มคันรถเลยนะคะ โอ้ยสาวน้อยนอนอยู่บนรถ จะกลับแล้วเหรอ ว้าว มากันเต็มคันรถเลยนะคะนั่น หนุ่มรอ สวัสดีค่ะ ไหว้ปู่แล้วใช่ไหม โอเคนะคะ มาจากอุดรธานีนะคะ ลูกสาว เหมาให้คุณพ่อมาเที่ยว นาลุงพลนะคะลูกสาวอยู่ประเทศเกาหลีนะคะ แต่ไม่ได้มานะคะลูกสาวไม่ได้มานะคะ คือ ลูกสาวอยากให้คุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวนาลุงพลมาหาลุงพล คุณแม่เคยดูคลิป ตอนที่เอาองค์ปู่ย้ายมา คุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลาแม่บอก ลูกสาวก็เลยเหมารถให้มา ที่นี่นะคะมาทุ่งนาลุงพลนะคะ คุณยายก็จะไปขึ้นรถแล้วนะคะนั่น โอ้มาอีกแล้วหนึ่งคัน เอฟ ซี อู้ มาอีกแล้วนะคะ โอ้มาอีกหนึ่งคันนะนูนโอ้มาเยอะแยะเลย โอ้ทัวร์เยอะมากค่ะ วันนี้ทัวร์เยอะเป็นพิเศษนะคะ วันนี้คนมาเยอะมากๆเลยค่ะทั้งวันเลยนะคะ อันนี้คุณพี่ก็ขอพรมาจากประเทศสวีเดนนะคะ
นั่นมาจอดนี่ตั้งที่แรกกันแล้วแล้วเปิดตายมา
เพิ่นลืมทางเขาบ่
เรื่องทางเก่าบ้านไหนมาเขาพี่ละเขาเลยเลี้ยวหันก่อน
โอ้เพิ่นเลี้ยวผิด
เลี้ยวผิด มันเขาบองนี้นะคลิปมันเขาได้
อ๋อ
มองจอดรถนี่มองจอดรถแต่ว่าเขาไปหลังคาสายไฟบ่นี่
แมน แมน แมน
หลังคามันสูงบ่นี่
แมนอยู่พ่อรถสูงพ่อ
ก็เลยให้ไปให้เขาถอยมาไหม
โอเคนั่นแหละพ่อสิบ่ได้ย่างไกล
อืม คราวหลังพ่อต้องมาอีกทีนึงพ่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ได้ได้ครับคราวหลังพ่อต้องพามาอีกเยอะๆ
มา อืมนี่ก็สี่สิบห้า
โอ้สี่
ทั้งเด็กก็สี่สิบห้าคน
โอ้
หมอมาหมื่นกว่าบาทแล้วเนี่ย
โอ้มาจากอุดรมามาหมื่นกว่าบาท
ผมเป็นคน มาจากคนกาฬสินธุ์
โอ้กาฬสินธุ์
ผมเป็นคนเหมา พาหลานๆลูกพี่น้องมาญาติพี่น้อง
อ๋อ
อืม
มา
แต่รถอุดรแต่
จุดประสงค์ก็คือมานี่
ค่ะ
ตั้งใจหลักๆก็คือนี่
ครับ
มาหาลุงกับป้า
หาลุงกับป้า
มาหาองค์ปู่
มาหาองค์ปู่มาหาลุงกับป้ามาหายูทูบ
มาหาองค์ปู่กับป้า
ทุกคน
นี่
เออ
เช่นหาใครคนแรก
มาไป
เนี่ยหมอ
เห็น
มาในจีน
เห็นหมดนั่นแหละ
หมานิกกี้แม่ก็อยู่ข้างบ้านผมไม่นอนอยู่นะ
เห็นหมดเห็นหมด
นอนอยู่ในนั่น
เห็นหมด
เข็นผ่านนี้นะ
ไม่ไม่ปล่อยแม่ไม่ปล่อย ครับ
กัดคนบ่
ก็ไม่เขาอารมณ์เขามันถ้ามันร้อนๆเขานั่นครับอืมทุกคนนะครับแม่
เอาตรงนี้ก็ได้แล้วมั้งเนาะ
อารมณ์เขาสิรู้ว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชิดปากแต่นี่บ่เห็นเลย
ชิดบอยู่
คิดไปธุระครับน่าจะกลับอุดร
เป็นไปธุระ
กลับอุดรมั้ง
เจ็บหนาว
มันปากแปร
เออก็คิดฮอดคือเก่าล่ะก็เบิ่งตลอด
คิดฮอดนะปากแปร
พี่นอดปากแปร
มีคนคิดฮอดเจ้าเด้อปากแปร
มีคนกินฮอดเจ้าเด้อปากแปรเพิ่น
คิดฮอด
อืม
ได้แสนซับละเด้
อยู่มากก็ว่าอยากเห็นเบิดทุกคนล่ะเนาะ
บ่
เพิ่นได้แสนซับมื้อเช้านี้
บ่อืมปากแปร
ก็จะเห็นเบิดทุกคนนั่นล่ะ
ปากแปรมีคนถามหานะ
ก็เบิ่งเบิ่งทุกคนทุกคนล่ะ
เออเบาดังๆแน่ลุงเบาดังๆ
บักปากแปรมีคนถามหาเด้อ
มีคนคิดฮอด
นี่ พูดเล่นๆขำๆนะ
คิดฮอดเบิดทุกคนล่ะ
อืม
อ๋อ อ่ะเราไปดูไปดูลุงนะไปไปดูลุงทำงานนะครับ
ขอให้
ขอให้รวยๆปังๆนะคะ
ให้มีแสงสว่างเหมือนเทียนไฟ
ก็มือน้อยๆของคุณจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองเด้อปากน้อยๆทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหน ขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
เติมน้ำมันตะเกียงให้มีแสงสว่างนะคะ
อุ๊ย ตกใจ
ขอพรก็คือว่า ชีวิตอยู่ดีกินดีมีไม่แห้งหายเจ็บหายไข้ ตำรวจรังควานอยู่กับปลอดภัยหาเงินหาคำใดมาไปกลับมาใหม่ นั่งล่ำมาอาจสิ
อืม
ขอปูนั่งล่ำมามาล่ำถวายอาจจะเอาครบอายุลูกสาว ประมาณนี้
อายุลูกสาวเท่าไหร่ครับพ่อ
อายุลูกสาวนี่สามสิบหกปี
โอ้
ผมคิดว่าขันมันเป็นไปเลยเออผมไม่ได้ถามเรื่องนั่งล่ำอยู่ คือว่า
สามสิบหกนางรำ
สามหกนั่งล่ำนี่เขาคิดยังไง
สองสองร้อยครับพ่อ
โอ้คน
ครับ
ต่อคนอ๋อแต่ว่าเนี่ยอาจจะ
ครับ
อาจจะมีน้ำใจหลายคนก็ได้
โอ
ถ้ามันเป็นไป้ได้
อันนั้นมันตามสุดนะพ่อ
คันคันไอ้ตำสุด
โอเคครับ
อืม
คันมันเป็นผมจะเอายูสุกหมดทุกคน
บ้า
เออหมดทุกคนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ลุงจิมเป็นเป็นต้น
โอ้
ผู้ชายเขาอยู่นี่คือผมจะเอาหมด
ครับ
อืมให้ให้ให้ได้น้ำกัน
ไปหอดเงื่อนให้พ่อย่างได้เลยเด้อ
แต่ว่า
ให้ได้ได้น้ำกันทุกคน
แต่ว่าโอ้ก็เบรกจักพ่อว่าเอาเอาเด้อจักสีล่ำบ่ล่ำแต่ว่าพ่อว่าก็สีล่ำอยู่ดอก
พ่อ
ล่ำยาก
ไปหอดนี่ไปหอดบ้านให้พ่อย่างได้เอาใหม่ติ่มเลยเด้อ
โอเคพ่อ
บ่กี่บาทดอกก็ละหาร้อยกันบ่มีปัญหา
พ่อพ่อนี่เคยบวชเรียนใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยบวชเรียนแต่เคยเป็นข้าราชการมาก่อน
โอ้แต่พ่อ ผมว่าแล้วเขาบอกเก่งแท้
เคยเป็นอาสาสมัครมาก่อน
ข้าราชการ เป็นข้าราชการเนาะ
อยู่แนวรบมาก่อน
โอ้
ตั้งแต่ปีพ
อ๋อ
จ้าโชคดีนะคะ
ศสิบสาม
เดินทาง
ก็มาโดนยิงพศสิบเก้าก็มาออกตอนเกษียณในก็พศ เท่าไหร่นะจำไม่ได้
โอ้บอกเก่งอย่างนี้พ่อโอเคครับพ่อครับ
อยู่เคยอยู่หน่วยประชาสัมพันธ์ของของ อาสาสมัคร
โอ้
มันลงรถมันเดินย่ายสมอนย่ายสมอนดีใจมากวันนึง
ครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืมเลยไปไปออกรถสองคันก็ยังดู
โอ้ยขอบคุณหลายๆพ่อ
อาเพิ่นขึ้นรถแล้วเด้อ
เอาใจช่วยได้นะหมอนเด้ออยู่กับลุง
จ้า ค่ะ ขอบคุณหลายๆพ่อเอ้ยขอบคุณหลายๆอีแม่
ให้อยู่กับลุงช่วยลุง ผมยังเคยพูดแล้วถ้ามีถ้ามีโอกาสมานี่ลูกสาวเราจัดให้เลย
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสมาก็จะมา ให้กำลังใจพวกเราอยู่ทุกๆคน
ค่ะ ค่ะ
ให้กำลังใจ
ค่ะ
สู้
นี่แหละพ่อก็สู้ๆไปถึงบ้านให้เอาใหม่ทิมเลย
ๆสู้ๆ ขอพรปูให้หายเก็บตัวหัวเข่านั่นแหละตัวหัวเข่านี่แหละเก็บอืมคันบ่กินยาคันไม่ไม่เท่ากับขึ้นมาบ่ได้
<laughs> เออ ค่ะ แมน
อืม เสียศูนย์ขากับขามันก็หักมาเขาก็ใส่เหล็กไว้
อืม
นี่แหละ จุดประสงค์หลักๆคือผมอยากมานี่อยากมาหาไทยเฮาอยากมาหาลุง
อืม
อยากให้กำลังใจลุง
ค่ะ
เอาใจซอยผมเสียร้อยเปอร์เซ็นต์คือลุงบ่เป็นบ่มีปัญหาไปศาลผมที่ตามตลอด
แมน แมน
เบิ้งอยู่เฮียนเบิ้งอยู่ตลอด
ค่ะ ไป สำหรับคลิปนี้ก็ข้อขึ้นรถเลย
ครับผม ครับ
สาธุสาธุขอให้พ่อหายนะคะ รอบหน้ามาบ่ต้องถือไม้เท้ามาเด้อจ้า
ให้ลูกสาว